ขอแนะนำเข้าสู่ Klean Square Plus สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ กับนวัตกรรมใหม่ของการดูแลเครื่องยนต์ด้วยการล้างด้วยไอน้ำนะครับนะการใช้ไอน้ำทำความสะอาดนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าแรกและก็เจ้าเดียวของประเทศไทยในเวลานี้นะครับ นี่คือนวัตกรรมสุดยอดนะครับ โดยนะไม่ใช้น้ำเป็นตัวล้างนะเราใช้ไอน้ำอย่างเดียวนะครับ clean ได้ในส่วนที่เป็นคราบน้ำมันนะแล้วก็ห้องเครื่องนะห้องเครื่องยนต์ clean นะครับ นะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ
ด้วยผลงานของ Klean Square คอร์ปอเรชั่นประเทศไทยจำกัดนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวขอเรียกเชิญเลยค่ะ
สามารถแก้ได้เลยครับ
มาดูเลยนะคะสุดยอดนวัตกรรมใหม่ล่าสุดแห่งชาติ
นะครับ เรียนท่านผู้เกียรติครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะให้วนนะฮะมาดูในเรื่องของการ steam ทำความสะอาดภายในนะการ steam ก็ในส่วนของฝ้าเพดานและในส่วนของเบาะนะครับทั้งหมดนะครับ รถยนต์ของท่านจะปราศจากสารติดยนต์นะทุกชนิดนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือการฟอกเบาะนะครับ การฟอกเบาะโดยใช้มูสนะคือเป็นโฟมนะใช้น้ำน้อยมากนะซึ่งที่ผ่านมานะและเจ้าเดียวของประเทศไทยในเวลาตรงได้นะครับ ก็เรียนท่านผู้สื่อมวลชนนะครับทุกท่านด้วยนะครับตัวที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเป็นที่แรกนะครับสำหรับปี2552นะสำหรับ Klean Square คอร์ปอเรชั่นนะก็จะก้าวต่อไปนะเพื่อให้เป็นผู้นำนะในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะทั้งในเรื่องของความผู้โดยสารนะครับสำหรับคนที่เรารักนะครับ ก็ ขอบคุณมาก นะครับ มากครับผมขอบคุณมากอันนี้ได้เลยนะครับ และนี่คือ ขอ
นะคะ Blue Screen Plus นะคะที่สำคัญเนี่ยมีมาให้บริการแล้วนะคะที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแห่งนี้2สาขาด้วยกันค่ะสาขาแรกนะคะสาขาที่ 40 นะคะอยู่ฝั่งเซ็นทรัลแห่งนี้ค่ะและอีกหนึ่งสาขาสาขาที่ 41 นะคะอยู่ในส่วนของบิ๊กซีฝั่งโรบินสันนั่นเองค่ะเอาละค่ะตอนนี้รางวัล lucky draw นั่นเองค่ะท่านใดที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะขอสงวนสิทธิ์ค่ะมอบให้กับผู้ที่อยู่ภายในงานนี้ 10,000 บาทค่ะเป็น Member Card VIP นะคะให้คนมาใช้บริการ Blue Skin Plus นะคะมูลค่าถึง 10,000 บาท 1 รางวัลค่ะรางวัลที่2นะคะเป็นบัตรเครดิตการ์ดนะคะมูลค่า 6,000 บาท 1 รางวัลและรางวัลสุดท้ายเครดิตการ์ดนะคะ1 รางวัลมูลค่า 4,500 บาทค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังนะคะท่านใดที่กำลังลงทะเบียนอยู่เร่งเลย 9 8 7 6 5 แล้ว 2